สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมดอกอัญชันสวยๆนะคะ เนี่ยคุณยายกำลังตากนะคะ คุณยายกำลังตากดอกอัญชัน แม่กิโลจากบาทเดี๋ยวนี้
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
มันลงแห้ง
โอ้ยลงคักแท้
ลงจากหกสิบมายี่สิบเลย
ตะกี้สองร้อยยี่สิบ
ตะกี้สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยห้าสิบ
ในช่วงช่วงสาเหตุก็จังสามร้อยสามร้อยกว่า ดีแม่นัดไปซื้อไง
ซื้อร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อ้าว มีสักครั้งไหมที่ได้สามร้อย
สามร้อย
ใช่ไหม
ผู้ใดซื้อ
แม่นัดเด
ซื้อมาเหิง
เพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายหาซื้อตั๋ว
ฮะ
แม่นัดเพิ่นแม่นัดที่ เพิ่นรับขายไอ้ทรงไอ้อัญชันได้แม่
เขาเขาจะขายสามร้อย
เขาซื้อเขาซื้อต่อนะสามร้อย สองสามร้อยเดี๋ยวแม่
เขาไปขายอยู่หมู่บ้านนี่
เอ้าทำไมไม่ถามแม่นัด สองร้อยสามร้อยถ้ามันลงมันเป็นไม่น่าจะเกินสองร้อยนะ
ขายให้ไม่นัดเอง
เอ้าอยากจะลงไวแท้ลงคักลงแน่แท้ โอ้ กระเจี๊ยบเอ้ยกระเจี๊ยบไปละ อัญชันนะคะอัญชันนี่เริ่มแห้งแล้วนะคะ โอ้กว่าจะได้กิโลนึงนะแม่เนาะ โอ้ยดูที่สงสารคุณยายนะคะคุณยายตากอัญชันเนาะ อัญชันลงมากเลย เมื่อเดือนที่แล้วยังได้สามร้อยยี่สิบเลยยายอันนี้จะมาร้อยยี่สิบได้ยังไงลงไว้เนาะ
จ้าเขาก็ซื้อเท่านั้นกัน
ไอ้ แล้วแม่นัททำไมบอกว่าเออ
ไปบ้านอยู่ไทยก็คือกัน
โอ้ลงมากลงมากลงไม้เลย โอ้กว่าจะได้กิโลนึงงั้นแม่เอ้ย เนาะ กว่าจะได้กิโลหนึ่งแม่เอ้ย อ่ะสู้ๆไปนะแม่นะดูดิ เริ่มแห้งแล้วนะคะ
ตอนนั้น
อันนี้จักมือแม่จังสิเก็บได้นี่
อืม อืม
อันนี้จักมือจังสิเก็บได้ สามวัน
สอง
สองวันอีกสองวันนะคะ อีกสองวันนะคะแต่ตัวนี้คงจะเป็นอาทิตย์นะแม่เนาะ
มีหนึ่งกับเครื่องมาเท่าไหร่
อืมสวยๆงามๆนะคะ
ตอนนี้ก็จังน้อยกับกู
ค่ะ อันนี้มันจะได้กี่ขีดแล้วแม่เอ้ยรวมเนี่ยมันจะได้ถึงสามขีดไหมนี่
อืมจะแห้งเลย ตอนนี้กับกูบายบาย
เออค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่อยมาอันนี้มันอีกเท่านึง
อันนี้ก็เก็บไว้ตามมืออื่น ถึง
อืม อันนี้แม่เก็บตอนใดเมื่อวานนี่
เก็บมาตากเดี๋ยวนี้นี่ยังไม่ทันแล้วเลยนี่
อ๋อ โอ้ยังมาบ่เสร็จเสร็จ
เก็บไปแล้วสามกระตา
เออ
สามกระตา
เก็บวันละสามตะกร้าเออเก็บวันละสามตะกร้าโอ้ยคุณยายจะไม่เก่งจังขออนุญาตดูคุณยายนะคะ คุณยายเหนื่อยนะคะกว่าจะได้เนาะ ขอบคุณคุณยายค่ะที่ให้ อ่าวิชาความรู้เนาะ เออ กำลังแห้ง ต้นอยู่ไหนแม่จะไปดูต้นมัน ต้นอยู่ไหน
นี่นี่
อ๋อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปชมต้นนะคะไปไปชมต้นเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวเอากระเป๋าเอกสารก่อน
หมูขาดผู้นะ
<laughs> ไป ขออนุญาตนะคะอยู่ไกลๆกับข้างผู้เนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิง บ้านๆนะคะคุณยายอยู่บ้านนะคะคุณยายอยู่คนเดียวกับคุณเอ้ยสองคนกับคุณตาเนาะ คุณยายอยู่กับคุณตาสองคนเนาะ คิดถึงบ้านยายไวๆจังเลยบ้านยายไวๆก็ใช้แบบนี้แหละ เหมือนกันเลยนะคะวิถีชีวิตบ้านๆเนาะ เนี่ยมีที่ทำมาหากินใส่ปลาด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยเหมือนบ้านวายๆหมดเลย <laughs> ธรรมชาติสุดๆเลย นะคะไป เราจะพาไปชมเนาะ เราจะพาไปชม ต้นดอกอัญชันอยู่ไหนละแม่อยู่ไหน ดอกไม้สวยๆก็มีนะจ๊ะ เพื่อนๆดูนะคะ มี มีเยอะแยะเลยดูมะละกอคุณยาย นะคะ วันนี้ชมสวนคุณยายเนาะ มะละกอคุณยาย กำลังสวยลูกโตด้วยนะคะเพื่อนๆนี่มันคืออะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรเนาะ เพื่อนๆรู้ไหมที่ดักสัตว์เนาะ ใช่ไหม ดักสัตว์น้ำหรือสัตว์บกกันเนาะ โอ้ ไอ้บายก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วคุณยายเนาะน่าจะเป็นถั่วนั่งเนาะถั่วลูกสั้นๆนะเนาะ กำลังเขียวสวยๆเลย น้อยหนาคุณยายก็กำลัง เป็นวัยรุ่นเนาะ เราจะมาหา คุณยายอยู่ไหน เราจะมาหาต้นดอกอัญชันคุณยายนะคะ เพื่อนๆตามมาโอ้นี่ไง อยู่ข้างหน้านั่นไงที่คุณยายเก็บ นี่ไงคะเพื่อนๆเห็นไหมคะโอ้คุณยายยังไม่ได้เก็บตั้งเยอะเลยเนาะ เนี่ย นะคะ ดีในร่มเลยยาย มันไม่แดดร้อนยายเอ้ยดีแล้วล่ะ โอ้หล่น ทำของคุณยายหล่นละเงินเงินทั้งนั้นนะจ๊ะ นะคะ ก็จะเยอะๆนะคะนี่ กำลังดอกพลั่งเลยไม่น่าคุณยายบอกว่าสามตะกร้าวันละสามตะกร้าเนาะ อืมคุณยายก็เก็บเพลินนะสิมันล่มเนาะ รู้สึกว่าจะแพ้ละอองแล้วนะ ขออนุญาตจามนะคะ มีฝุ่น แพ้เกสรดอกไม้เปล่าเนี่ย อืม จับปุ๊บ อืม อืม นี่นะคะ เดี๋ยวก็คุณยายก็เข้ามาใน ใน อ่า โอ้ ร่มรื่นดีค่ะ คุณยายไม่ร้อนหรอก คุณยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะ นี่ไงคะ ต้นดอกอัญชันนะคะ ต้นดอกอัญชันของคุณยายยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ ก็ไม่เยอะแยะเท่าไหร่เนาะ ก็พอที่จะให้คุณยาย อ่ะ ทำงานเพลินๆในแต่ละวันนะคะ คุณยายจะได้มีร่างกายแข็งแรงเนาะ ไม่เจ็บไม่ไข้ง่ายเนาะ คุณยายประมาณอายุก็คงจะประมาณ เจ็ดสิบกว่าๆได้เนาะ ก็เก็บไปบ้างแล้วก็จะบางตาหน่อยนะคะ ลูกของอัญชันก็กำลัง นี่นะคะเพื่อนๆ วิถีชีวิตชาวบ้านอีก แบบหนึ่งนะคะ วันว่างๆเนาะ มีที่ไร่ที่สวนว่างๆก็ปลูกดอกอัญชัน เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ไปถามคนที่เขา รับซื้อนะคะ เขาจะซื้อไปในราคาสามร้อยยี่สิบนะคะ วันนี้ถามคุณยาย คุณยายบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ลงมาแบบชนิด เกินครึ่งเลยนะคะ ก็ต้องยอมรับสภาพเนาะ ถ้ามีการปลูกเยอะๆอ่า ราคาก็ต่ำลงเนาะ ก็จะว่านายทุนไม่ได้เนาะที่มารับซื้อ เพราะว่า อะไรก็ช่างถ้าตามกระแสตามนิยมนี่ มักจะ ราคาลด ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอย่างอื่นนะคะ ก็จะทั่วทั่วทุกภาคแหละ หน้าอ้อยก็ว่าอ้อย หน้าทุเรียนก็ว่าทุเรียน ทุกๆเลยนะคะ ทุกๆอย่างเลยนะคะ แอดไวไวก็อาจอาจจะบรรยายไม่ถูกต้องนะคะ ถูกเกินไปมันก็จะ อัจฉริยะเกินเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆก็ มีรายได้เสริมนะคะ จะอาศัยเวลาก็ตรงที่ตากนะคะ ตากแล้วจะทำให้ช้า นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ พาชมดอกอัญชันนะคะ ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตรงไหนอีก ที่มีดอกเยอะๆ ก็คงจะเป็นตรงนี้เนาะเดี๋ยวคุณยายก็เข้ามาเก็บอีกแล้ว นะคะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลยนะสีม่วงเนาะ สีม่วงสวยมากเลย ร่ารานตาเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ ที่ อดทนชมเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จบแล้วนะ